มาจ้า มาจ้า ราดหน้าหมี่กรอบ เห็นไหม ลูกชิ้นเหลือเยอะแยะ ทำได้กี่เมนู ส้มตำหมี่กรอบก็ได้ เข้มข้น ราดหน้าไม่มีอะไรมากเลย เต้าเจี้ยวเท่านั้นเอง ใส่เต้าเจี้ยวแล้วจะหอม ผัดผักใส่น้ำ ใส่เต้าเจี้ยว ใส่เกลือ ใส่น้ำตาล ปรุงหวานๆ กรอบ ใส่แป้งมันเหนียวๆ แป้งมันนี่ถ้าใส่น้ำส้มเข้าไปแล้ว มันจะไม่เหนียว เพราะฉะนั้นมันจะพอดีกับการกิน ถ้าทำสดใหม่ๆ มันก็จะเหนียวกำลังดี พอกินใกล้เสร็จแล้วมันก็จะไม่ยืด คือการใส่แป้งมัน แต่ถ้าใส่สารอะไรอย่างอื่นของเขา ที่ไปซื้อกินกันอะ เหนียวนานกรอบนาน นี่ว่าน้ำมันร้อนๆ คุมน้ำมันดีๆ แล้วคุมไม่ดีสีมันจะเข้มเห็นไหม ต้องเอาขึ้นก่อนมันเข้ม แล้วมันจะมาเข้มข้างนอกอีก มันจะขม อร่อย Matza kl แก้วตูรบเลย ทำกินเองเพื่อสุขภาพนะจ๊ะ นะจ๊ะ รักนะ